มาพี่น้องกินข้าวกับแกงขี้เหล็ก เมนู <laughs> อันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานละจ้ะ แต่ว่ายังไม่ได้กินเพราะว่ามันกินไม่หมดเนาะ เมื่อวานตอนกลางคืนน่ะกินขนมจีนกับยำปลาหมึกค่ะทุกคนก็เลยกินไม่หมด อันนี้ก็เลยเอามากินตอนเช้าค่ะ คือมันอร่อยมาก มีทั้งดอกและใบอ่อน ดอกขี้เหล็กก็แกงได้นะทุกคน อร่อยด้วย ข้าวเหนียว อืม เข้ากัน อืม แซ่บหลาย ถุงละยี่สิบบาทได้เยอะมาก กินอิ่มเป็นครอบครัวเลยแหละ สำหรับครัวเล็กๆ หนาวค่ะวันนี้หนาว ส่งลูกชายขึ้นรถไปโรงเรียนเรียบร้อย มากินข้าวก่อนก่อนที่จะทำภารกิจออกไปขายของข้างนอก <laughs> ปั่นเสื้อผ้าไว้อยู่ค่ะ แต่ยังไม่ได้ซัก ปั่นแบบแล้วก็แช่ แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จว่าจะไปซัก <laughs> มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน อร่อย คือกลิ่นปลาทูหอมคือแน่นมาก ใส่ปลาทูหอมเยอะ เจ้านี้คือแบบหนูแหม่มไปหนูแหม่มจะต้องซื้อประจำ เพราะแกทำแบบอร่อย ทำแบบว่าเหมือนทำกินเองที่บ้านนะคะทุกคน บาง บางแม่ค้าบางคนอะทำแบบกลัวแต่ไม่ได้กำไรอะใส่น้ำเยอะๆ ใส่ ใส่อะไรแบบ มัน มันไม่เข้มข้นนะคะทุกคน อันนี้แบบเข้มข้นมาก แกทำเหมือนทำกินที่บ้านนะ ก็เลยติดใจรสฝีมือของแกก็เลยซื้อกับแกประจำทุกนัดที่แกมาค่ะ ถ้าหากว่าเรากินข้าวนะ จะ จะซื้อ แต่ถ้าไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้ซื้อนะคะทุกคน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็กินสะสมปะปนกันไป <laughs> ข้าวเหนียวก็อ่อน ถ้าไปตลาดนัดคลองถมอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จะมีวันจันทร์ เอ้ยไม่ใช่ จะมีวันอังคารกับวันเสาร์ ถ้าแกมา แกจะอยู่โซนด้านหน้าอยู่ตรงถนนคอนกรีต อยู่ใกล้ๆกับร้าน อืม ร้านขายพวก ขนมขนมแบบ อะไรนะขนมข้าวแตนอะไรประมาณนั้นค่ะอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ เยื้องๆกันนิดหน่อย แต่อยู่ด้านหน้าจะมองเห็นเด่นชัดเลย เป็นร้านเล็กๆประมาณเมตรหนึ่งอะค่ะ แกเอามาขาย ของกันไม่ได้เยอะนะแต่ว่า มีกับข้าวประมาณอย่างสองอย่างแล้วก็มียำ มียำมียำอะไรประเภทพวก อ่าพวกพวก อะไรนะยำยำที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆหนังหมูอะคล้ายๆหมูคล้ายๆเนื้อหมูแล้วก็เป็นยำอาหารทะเลมีสองแบบ แต่แต่อร่อยทุกอย่างเลย ร้านขายกับข้าวมีเยอะมาก แต่ร้านนี้โดนใจ แกเป็นผู้หญิงวัยประมาณ ห้าสิบกว่าๆ ฝีมือแกสุดยอดจริงๆ แกงขี้เหล็กนี้ดีนะ เป็นยาระบายอ่อนๆ กินแล้วสบายท้อง เป็นเมนูที่ย่อยง่าย และมีคุณประโยชน์ดีมาก สรรพคุณทางยาก็ดี คนเฒ่าคนแก่โบราณ แกจะ ต้ม ใบขี้เหล็กหรือดอกขี้เหล็กนี่แหละ น้ำหนึ่งไม่ไม่เอานะ เอาน้ำที่สองน้ำที่สาม มากินเป็นชา ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายพยาธิแล้วก็เป็นยาระบายด้วยค่ะ อร่อยดี แต่คนที่เอา อ่า น้ำของ ใบขี้เหล็กไปกินอ่ะ มันจะขมมาก ขมสุดๆ ขมแบบขึ้นสมองอ่ะ ใครที่กิน ใครที่กินขมไม่ได้อ่ะ ก็ต้องเอาน้ำตาลเพิ่มใส่นิดนึง มันถึงจะช่วยให้เรากิน กินได้ง่ายขึ้นค่ะ กินตอนที่มันอุ่นๆมันจะอร่อย แต่รสชาติมันขม เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา ไม่เชื่อลองไปกินดูนะ หนูแหม่มเคยกินแล้ว แล้วไม่กินอีกเลย <laughs> มันขมเกิน <laughs> ฟ้าทลายโจรยังไม่ขมเท่านะ อืม ได้ ได้กินถูกแต่ได้กินถูกเนื้อ ปลาทูหอม อร่อย มัน พูดแล้วจะหาว่าโม้ เดี๋ยววันเสาร์ทุกคนลองไปซื้อดูนะ ถ้าใครอยู่โซน เมืองจันทร์โพธิ์ศรีสุวรรณ ราศี อุทุมพร โซนเนี้ยเขาจะมา ลองไปซื้อดู ถ้าไม่เชื่อหนูแหม่ม ทุกคนจะบอกว่า อืม อร่อย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันยาวเกินไป เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย